ผู้ที่ถูกเลือกคือผู้ที่สั่งสมบารมีมาอย่างยาวนาน จนจักรวาลจัดสรรให้มาเกิดในสถานที่ เวลา และครอบครัวที่เหมาะสม ทุกอย่างไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่ถูกจัดสรรจากจักรวาลที่ละเอียดอ่อนเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ ผู้ที่ถูกเลือกมักมีออร่าพิเศษ มีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และมีรหัสวิญญาณเฉพาะตนที่สะท้อนให้เห็นว่าเขาแตกต่าง ไม่ว่าจะผ่านวันเดือนปีเกิด เส้นสัญลักษณ์บนฝ่ามือ สัญลักษณ์บนร่างกาย หรือเหตุการณ์ซ้ำๆที่คอยย้ำเตือนเส้นทางของวิญญาณ แต่สิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ไม่ใช่พลังหรือพรสวรรค์ แต่คนกลุ่มนี้จะมีหัวใจเหมือนพระโพธิสัตว์ ที่เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา พร้อมจะช่วยเหลือผู้คน แม้ตัวเองจะเผชิญกับความทุกข์ยากเหนื่อยล้า ก็ยังเลือกที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้อื่น เส้นทางนี้อาจเดียวดายในบางช่วงเวลา แต่แท้ที่จริงแล้ว พลังจากจักรวาลกำลังโอบอุ้มอยู่อย่างเงียบๆ ทุกย่างก้าว ทุกบทเรียน คือการยืนยันว่าเขามีคุณค่ามากพอ ที่จะเป็นแสงสว่างให้ผู้คนมากมายข้ามจากความมืดมนไปสู่ความหวัง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม โลกจะได้รู้ว่าการเกิดขึ้นของผู้ถูกเลือกไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย